วิธีสร้างรายได้จากการดูดคลิปจาก 1688 ไปแปะในรีลโดยการแปะลิงก์เพื่อทำ Affiliate นี่คือวิธีหาเงินแบบไม่ต้องทำคลิป ไม่ต้องไลฟ์สด ไม่ต้องออกกล้อง วิธีการทำนะครับ อย่างแรกคุณจะต้องไปสมัคร Affiliate แอปส้มหรือแอปม่วงก่อน ซึ่งวิธีสมัครมีสอนไปแล้วในช่อง ต่อมาที่เราจะต้องทำก็คือ การดูดคลิปจาก 1688 วิธีทำทำยังไงไปดูกัน ให้เพื่อนๆนะครับมาที่เว็บ 1688 ตรงนี้นะครับ แล้วให้เพื่อนๆเลือกสินค้า แล้วจะเจอสินค้าก็กดคลิกเข้าไป แล้วจะเจอคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆต้องการให้กดขยายตรงนี้ ขวามือล่างกดขยายเข้าไป จากนั้นกดจุดๆๆตรงนี้นะครับและกดดาวน์โหลด พอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บให้เพื่อนๆมาที่เพจที่เพื่อนๆสร้างไว้รอนะครับ จากนั้นให้ทุกคนนะครับไปที่คำว่าคลิปรีลจิ้มตรงที่คลิปรีลแล้วกดเพิ่มวิดีโอ แล้วก็เอาคลิปที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะครับใส่ไปเลย แล้วกดถัดไป กดถัดไปเรื่อยๆเลย ตรงนี้นะครับเขาจะให้ใส่คำอธิบายคลิปรีลนะครับ เพื่อนๆนะครับ ติดแฮชแท็กนะครับ อย่างเช่นอันนี้เป็นกล้องวงจรปิดก็กล้องวงจรปิด สินค้าดีบอกต่อหรือแฮชแท็กอะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆหามานะครับ จากนั้นให้กดเผยแพร่ครับ เพื่อนกดเผยแพร่เสร็จเรียบร้อยเราก็จะมีคลิปรีลสวยๆอยู่ในเพจของเราเรียบร้อย จากนั้นให้เพื่อนๆมาตรงที่คอมเมนต์ตรงนี้ไปหาลิงก์นะครับในแอปส้มหรือแอปม่วงก็ได้นะครับ Copy มาวางใส่แบบนี้ครับ แต่เพื่อนๆจะต้องไปสมัคร Affiliate ของแอปส้มหรือแอปม่วงก่อนนะครับ ซึ่งวิธีการสมัครไม่ยากมีสอนไว้แล้วในช่องลองไปย้อนดูกันนะ